เป็นครั้งแรกสำหรับการทำชิ้นงานจากไม้ดำดง ผมเคยได้ยินแค่ชื่อครับ แล้วบอกเลยว่าสีเขาสวยมากตอนลงแว็ก เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูในตอนจบนะครับ ก็เป็นกล่องใส่ทิชชู่ collection 2 ต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ไม้ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะมีไม้วอลนัท ไม้สัก แล้วก็ไม้ดำดงครับ เห็นท่อนเล็กๆแบบเนี้ยโอ้โหราคาเอาเรื่องเลยครับ ไม้ชนิดนี้ส่วนใหญ่จะนิยมนำไปทำพวกไม้คิวนะครับ ตอนผมนั่งใส่เสียงเนี่ยก็ผุดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยปกติเราจะเอาไม้มาทำชิ้นงานเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลหาคุณสมบัติของไม้แต่ละชนิดอยู่แล้วทำไมไม่เอารายละเอียดตรงเนี้ยมาลงในคลิปด้วย เผื่อว่าเพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยแล้วไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านไม้เลย อาจจะได้ประโยชน์บ้างครับ เช่นเฮ้ยไม้ดำดงหน้าตามันเป็นแบบนี้เหรอใต้ถุนบ้านเราก็มีเต็มเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นช่องทางหารายได้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะครับส่วนพี่ๆที่มีประสบการณ์แล้วก็เก่งเรื่องงานไม้หรือชนิดของไม้แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเพิ่มความรู้ในช่องทางในเพจของผมได้นะครับ คือผมก็อยากได้ความรู้เพิ่มเหมือนกันครับ แต่ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้คลิปหน้านะครับ รอบนี้ทำการบ้านไม่ทัน ส่วนงานชิ้นนี้รูปแบบและก็ดีไซน์จะคล้ายๆตัวก่อนหน้าเลยนะครับ แค่เปลี่ยนชนิดของไม้แล้วก็เพิ่มลูกเล่นลายไม้ไปอีกนิดหน่อยครับ แต่แค่เพิ่ม 2-3 จุดนี้คือชิ้นงานมันต่างกันคนละแบบเลยนะครับ แล้วผมนะเพิ่งได้เริ่มทำชิ้นงานจากไม้จะเรียกว่าอะไรดีอะผมเรียกว่าไม้หายากแล้วกันครับ ทุกครั้งที่ผมลงแว็กในตอนที่งานเสร็จแล้วนะครับ ผมจะรู้สึกว้าวกับลายไม้แทบจะทุกตัวเลยนะครับ คือมันลุ้นนะครับว่าไม้ชนิดเนี้ยสีเขาจะออกโทนไหน ลายไม้จะเป็นประมาณไหน แล้วก็คิดต่อยอดไว้รอเลยว่าเราจะไปทำชิ้นงานประมาณไหนดีให้เพิ่มมูลค่าให้เขาได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วมีคนถามผมจริงๆนะว่าแบบเอ้ยกล่องแค่นี้มันมีคนซื้อมึงจริงๆเหรอ3-4 พันเนี่ย แล้วพี่คิดว่าผมจะเอาไม้ท่อนที่ใหญ่กว่าไข่แมวน้อยนึงเนี่ยแต่ราคา600-700มาตัดเล่นแล้วครับ คือผมทำขายจริงๆนะครับ แล้วก็มีคนซื้อด้วย บางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบงานที่สวยที่เนียบมากนะครับ แต่ขอให้มันมี story มีที่ไปที่มา มันจะมีมูลค่าสำหรับเขาอะครับ เช่นมีไม้เก่าๆ เอามาทำเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้อะไรแบบเนี้ย หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่ก็มีพี่ๆหลายคนนะที่ทักมาหาผมเลยบอกว่าเอ้ยเอาเตียงเอาตู้ไปรื้อทำเป็นงานชิ้นใหม่ให้หน่อยเอาแบบร่วมสมัยอะไรแบบเนี้ย คือผมมาทำได้นะ แต่อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ เพราะมันใช้เวลานานแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง ผมเลยยังไม่ได้รับทำงานประเภทนี้เท่าไหร่ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ เผื่อมีชิ้นงานที่น่าสนใจจริงๆ อาจจะรับทำบ้างครับ งานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ทั้งลวดลายแล้วก็ดีไซน์ ส่วนไม้ดำดงเนี่ยสีเขาจะเป็นสีดำแกมด้วยสีชมพูครับ อารมณ์มันเหมือนมีเนื้อเยื่อแทรกอยู่ด้านในครับ ในคลิปมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ตัวจริงเนี่ยเป็นสีชัดเจนเลยครับ แต่สวยมากๆครับ ดำดุแต่อมชมพูไว้ด้านในอะไรวะ ลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ก็เป็นกล่องใส่ทิชชู่ collection ที่2นะครับ อาจจะมี 3 4 5 ถ้าเพื่อนๆยังไม่เบื่อกันนะ ถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือตัวไหนอุปกรณ์หรือวิธีการทำงานในจุดไหนเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาพิกัดแล้วก็ไล่ตอบคอมเมนต์พี่ๆทุกคนครับ ไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับ